วันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณบอสจากช่อง BOTWOFIVE เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยหัวข้อที่จะมาคุยกันในพอดแคสต์นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องจำเป็นที่จะต้องเล่นตาม Team-Up ไหมนะครับ ผมกับคุณบอสเนี่ยจะมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามคุณบอสก็สามารถไปติดตามคุณบอสได้ที่ช่อง BOTWOFIVE นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องคุณบอสไว้ที่ใต้ description เลยนะครับ
สวัสดีครับคนดูทุกคนในคลิปนี้ครับก็มาอยู่กับ Rival Podcast กันเหมือนเดิมนะผมแล้วผมก็มาอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมผมก็คือคุณซานจากช่อง Dazannn ผมสวัสดีครับผมคุณซาน
สวัสดีครับผมซานจากช่อง Dazannn นะครับ
โอเคครับผมแล้วก็หัวข้อที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ครับคุณซานก็คือเป็นหัวข้อหนึ่งครับผมเป็นคำถามจากช่องแชทผมครับผมที่เขาถามผมในไลฟ์สดครับแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าสนใจดีผมก็คือเขาถามว่าถ้าสมมุติว่าผมไม่เล่นตาม Team-Up เนี่ยจะเป็นอะไรไหมหรือก็คือจำเป็นต้องเล่นตาม Team-Up ไหมนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยคุณซานมีความเห็นว่ายังไงผมคิดว่าจำเป็นไหมครับ
ผมว่าไม่เสมอไปครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยอย่างเช่น ถ้าเราเล่น Spider-Man แล้วทีนี้เราอยากให้ทีมเราเล่น Venom เนี่ย อันนี้เราก็ต้องมาดูด้วยครับว่าทีมเราแบบ agree หรือเปล่าแบบเห็นด้วยที่จะเล่นหรือว่าเล่นเป็นไหมคือถ้าแบบให้หยิบมาโดยที่แบบไม่รู้วิธีการเล่น Venom เนี่ยอันนี้
อืม
ก็จบได้
มันเหมือนจะไปฝืนเขาให้เขาเล่นที่ตัวที่ไม่ใช่เพื่อเราอย่างเงี้ยแล้วมันจะกลายเป็นว่าเหมือนแบบเขาเป๋อะแทนที่แบบเขาสมมุติว่าเขาเป็นสมมุตินะเขาเป็น
ใช่
Main Tank นะเขาสมมุติเขาเล่นด็อกเตอร์เก่งเล่น Magneto เก่งแต่เราดึงดันจะให้เขาเล่น Venom เงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมุติเขาเล่นไม่ดีเนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยเราไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขาเปล่าเพราะเราดึงดันจะให้เขาเล่น
ใช่ครับแบบเรา force เขาทั้งที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบเขาเห็นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเนี้ยผมเคยเจอมาไง
อืม ซึ่งแบบ อืมโอเค
แบบมีคนแบบเล่น Spider-Man แล้วมีคนอ่ะให้ผมจะเล่น Venom ให้ได้ทั้งที่แบบผมก็ไม่ได้เล่น Venom บ่อยหรือแบบยังเล่นไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตรงนี้ผมก็เคยเจอเหมือนกันนะพวกที่ชอบฟ้อนต่อเลยครับคุณซัน
โอเคครับ แล้วก็ต่อมาก็จะแบบอาจจะดูในเรื่องของ map นะครับ แบบบาง map อย่างเงี้ยมันก็อาจจะใช้ comp dive มันอาจจะเล่นได้ดีกว่า หรือบาง map ก็ ใช้ comp ที่เป็นแบบแนว Defense ก็อาจจะเล่นได้ดีกว่า ถ้า comp Defense เนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างเช่น Namor Luna เนาะที่แบบมันจะเอาหมึกมาช่วยกันให้อะไรแบบเนี้ยมาทั้ง slow ตัว flank ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวละคร team up เนาะว่าแบบเราอาจจะต้องดูด้วยว่า team up ไหนเนี่ยที่มันมีประโยชน์ แล้วก็ team up ไหนที่มันไม่มีอย่างเช่นถ้าเป็น Punisher Bucky Rocket อันเนี้ยอาจจะเล่นได้ครับเพราะมันก็ช่วยให้ damage มันเยอะขึ้นเนาะในทีม แล้วก็ ส่วน team up ที่อาจจะ
อืม
ไม่รู้ว่าเอามาทำไมก็น่าจะมี Rocket กับ Groot หรือไม่ก็ Jeff กับ Groot ที่มันได้แค่ขี่หลังอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ อันนั้นก็อาจจะไม่ต้องเล่นตาม
อืม
team up ก็ได้นะครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็คือเป็นความเห็นของคุณซานเนาะซึ่งตรงเนี้ยผมเห็นด้วยหมดเลยครับผมเพราะว่าถ้าถามว่าจำเป็นถ้าในมุมผมนะถามว่าจำเป็นต้องเล่นตาม Team-Up ไหม สำหรับผมก็ตอบเหมือนคุณซานเลยว่าไม่ได้จำเป็นครับผมว่าเราต้องเล่นตาม Team-Up แต่แค่บาง Team-Up เนี่ยอาจจะเหมาะกับบางด่านเหมาะกับบางช่วงเหมาะกับบางทีมนะครับผมเหมือนอย่างที่คุณซานบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนร่วมทีมเราคนนึงเนี่ยเขาเล่นตัวละครที่เป็นหัวตี้ของ Team-Up เราไม่เป็นเงี้ยแล้วเราไปฝืนให้เขาเล่นอย่างเงี้ยผมมองว่าตรงเนี้ยเราไม่สามารถไปว่าเขาได้นะคุณซานว่าแบบเฮ้ยทำไมเล่นไม่ดีอ้าวก็คุณเป็นคนบอกให้ผมเล่นผมก็บอกไปแล้วว่าเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมเคยอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับผมคุณซานผมเคยโดนบอกว่าให้เล่นกรูทอย่างนี้ผมก็พิมพ์บอกตรงๆว่าแบบว่าผมเล่นกรูทไม่เป็นนะอ่ะทีนี้ไอ้ฝรั่งคนนั้นอ่ะมันก็ถามผมว่าเอ้ยมึงขึ้น Celeste มาได้เนี่ยทำไมมึงถึงเล่นกู๊ดเป็นผมก็พิมพ์ถามว่าแล้วทำไมขึ้น Celestial ต้องเล่นกู๊ดเป็นอ่ะเหมือนมันอยากให้ผมเอา Team-Up เนี่ยมาคุณซานเหมือนไม่ใช่
อืม
Team-Up ดิไม่ใช่ Team-Up มันเหมือนแบบอยากให้ผมเอา Team-Up ของกรูทมาคู่กับเจฟแล้วเจฟเนี่ยคู่กับลูน่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกไปแล้วว่าผมอะเล่นกู๊ดไม่เป็นมันก็บอกว่าทำไมขึ้น Celestial มาได้ทำไมเล่นกู๊ดเป็นผมก็บอกว่าผมก็ถามกลับว่าแล้วทำไม Celestial ต้องเล่นกู๊ดเป็นทำไมต้องเล่นแทงค์เป็นทุกตัวเพราะเวลาผมไต่ rank เนี้ยผมก็จะเล่นอยู่ประมาณ 3-4 ตัวถ้าเป็นแทงค์อ่ะผมก็จะเล่นแบบด็อกเตอร์แมกนีโต้บางทีก็ไปหยิบทออย่างเงี้ยบางทีก็หยิบกัปตันเงี้ยแล้วแต่ว่าทีมแบบอยากให้เปลี่ยนอะไรหรือแบบหน้างานเงี้ยอยากให้หยิบอะไรก็หยิบได้อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็จะมีแท้งบางตัวที่แบบว่าผมแบบไม่ค่อยได้จับเลยอย่างเช่นกูนเงี้ยกูนเนี่ยเป็นแท้งตรงนี้ผมไม่กล้าเล่นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากำแพงไม่ดีอย่างเงี้ยแทนที่มันจะฆ่าศัตรูมันจะฆ่าเพื่อนแทนสำหรับกำแพงกูนนะครับอันนี้ก็คือในความเห็นผมเนาะก็คือถามว่าควรเล่นไหมก็ควรเล่นแต่ถามว่าจำเป็นทุกตาไหมก็ไม่นะครับผมและคำถามต่อมาครับผมคุณซานคิดว่าตอนที่คุณซานเล่นกัปตันเนี่ยจำเป็นต้องมี Team-Up ของทอไหมครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหรือไม่มีเนี่ยต่างกันยังไงครับ
อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปคุณบอสเนี่ยก่อนหน้านี้ว่าตอนที่ผมเล่นกัปตันเนี่ยผมไม่อยากให้อีกตัวหนึ่งเป็น tank dive หรือว่าเป็นทอหรืออะไรก็ตาม ส่วนถ้ามาในเรื่องของ Team-Up เนี่ยผมรู้สึกว่าอยากให้มีสัก 30% แล้วกัน ส่วนไม่อยากให้มีคือ
อืม
70 ที่ไม่อยากให้มีเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้แทงอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแทงแบบแทงโล่แทงยืนให้ทีมอะไรอย่างงี้นะครับยืนให้แนวหลังอะไรอย่างเงี้ยยืนให้ support ที่อีก 30% ที่อยากให้มีก็เพราะว่าไอ้กัปตันอะ base damage มันน้อย แล้วก็พอมันมี Team-Up ทอมาช่วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ damage มันเยอะขึ้น มันก็เลยแบบจะทำให้ผมเนี่ยเข้าไปเก็บ support เขาได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับผมทีนี้ถ้าเกิดในมุมผมที่เล่น Wolverine ใช่ไหมครับผมแล้วถามว่าจำเป็นต้องมี Team-Up ไหม <chuckles> Team-Up ของ Wolverine เราก็รู้กันดีนะครับผม The Thing กับ The Hulk สองคู่หูนักปาโปเกมอน ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมผมกล้าตอบเลยครับไม่จำเป็น เพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะดราม่าหรือเปล่านะแต่เอาตรงๆนะจากที่ผมเล่น Wolverine แล้วไต่ถึง Celestial 1นะผมนะตอนนี้เลยนะไต่ถึง Celestial 1นะผมไม่เคยเจอคนที่เล่น The Hulk หรือ The Thing โยนผมได้ถูกใจผมสักที <chuckles> ผมเคยเจอตาหนึ่งคุณซานมันพยายามจะโยนผมให้ไปสอยไอรอนแมนอ่ะเหมือนโยนลูกเบสบอลอ่ะแทนที่มันจะโยนผมใส่แท้งที่เป็นแบบแท้งอีกฝั่งเป็น Magneto เงี้ยกับเป็นด็อกเตอร์ผมจำได้แม่นเลยแทนที่จะโยนใส่แท้งที่โยนใส่ง่ายๆอ่ะไม่มันจะโยนผมให้ไปสอยไอรอนแมน อย่างเงี้ยผมแบบแล้วทำไมไม่โยนกูใส่แทงที่เป็นแบบตัววูล์ฟเวอรีนมันเป็นตัวฆ่าแทงใช่ไหมทำไมไม่โยนกูใส่แทง <chuckles> แทงอีกฝั่งจะได้โดนเหลาเหมือนแบบเหลา2ทีอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถโฉบได้ด้วยอย่างเงี้ยทำให้เราแบบทำให้วูล์ฟเวอรีนเข้าหาแทงอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นมันไม่โยนกูซานมันเอาผมไปโยนใส่ไอรอนแมนอย่างนั้นอ่ะถ้าตรงนี้ถามว่าสำหรับผมใน main ในใจผมที่เป็น main วูฟถามว่าจำเป็นต้องมี team-up ไหมไม่จำเป็นครับและถามว่ามีไม่มีต่างกันไหมต่างครับต่างเลยจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วถ้ามีก็ไม่เหมือนไม่มีฮะเพราะก็มีหลายตาเนาะคุณซานที่มีเดอะติงคู่กับผมที่เป็นวูล์ฟเวอรีนก็ไม่เคยโยนกันนะแบบเพราะผมก็เล่นกับคุณซานบ่อย ไม่เคยแบบมาโยนแบบตั้งใจจะโยนจริงๆจังอะไรอย่างนั้นอะถ้าโยนคอนเทนต์อะพอมีอยู่แต่ถ้าเกิดแบบตั้งใจจะโยนแบบเอาจริงอย่างนั้นอะไม่มีนะคุณซาน <chuckles> เท่าที่เราเล่นกันมาจะโยนวูล์ฟเวอรีนแบบจริงๆจังอะไม่น่ามีนะ
ผมว่ามันหาจังหวะแบบโยนยากด้วยแหละส่วนหนึ่งอ่ะ แบบมันต้องกะดีๆคือถ้าแบบโยนเข้าไปแล้วทีมเขาแบบพร้อมที่จะแบบหัน
<laughs>
มาลุมสกรรมอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยเลย
ไม่ต้องออกอ่ะไออย่างเมื่อวานอะผมไลฟ์เล่นกับคุณซานอะคุณซีแล้วก็แบบแบ่งไว้แล้วคุณซีเขาง้างไปหน้าบ้านผมบอกคุณซีคุณซีมันออกยากกันตรงนั้น <chuckles> หน้าบ้านเขาอะมันกลับมายากกันตรงนั้นอะโอเคก็ไม่โยนอะไรก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคในคุณซานก็คือ 70-30 ผมสำหรับผมก็คือ 100% เลยครับผมไม่จำเป็นนะครับผมสำหรับ Team-up วูล์ฟเวอรีนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามี stat บวกเนี้ยอาจจะเลือกมาก็ได้แต่อาจจะไม่ต้องใช้ skill อย่างเงี้ยสมมติว่า Team-up วูล์ฟเวอรีนเนี้ยอันนี้แบบ นิดนึงนะคุณซานสมมติว่า Team-up วูล์ฟเวอรีนเนี้ยมีโบนัสให้วูล์ฟเวอรีนตีแรงขึ้น อันเนี้ยอยากจะอาจจะหยิบ Team-up เป็นเดอะติงคู่วูล์ฟเวอรีนมาแต่ไม่ต้องโยนกู <laughs> ไม่ต้องโยนกูให้กูตีแรงอย่างเดียวพอ <laughs> ไม่ต้องมาโยน <laughs> ถ้าเกิดกูจะโฉบแทงหรือจะพุ่งหาเดี๋ยวกูเข้าของกูเอง <laughs> อย่างเงี้ยไม่ต้องโยนกูอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วคำถามสุดท้ายต่อมาผมเอาคลิปนี้เนี่ยไปแบบรวดเร็วแล้วก็สั้นนิดนึงเนาะคำถามที่3ผมสำหรับคุณซานผมก็คือถ้าทีมเสียเปรียบเนี่ยแล้วเรามี Team-up อยู่แล้วเนี่ยเราควรจะเล่นตามเดิมตาม Team-up เดิมหรือควรจะเปลี่ยนตัวไหมครับ
อันนี้ผมว่าต้องดูหน้างานด้วยว่าทีมมันขาด อะไรต่อแบบคือที่มันเสียเปรียบแบบมันเป็นเพราะว่าอะไร คือถ้าสมมติว่า
อืม
Team up ของเราเนี่ยเป็นอย่างกัปตันหรือว่าทออย่างเงี้ยแล้ว damage มันหรือว่าการ dive ของแท้งสองตัวเนี้ยมันดีอยู่แล้ว อาจจะต้องไปเปลี่ยนในเรื่องของ DPS หรือเปล่าที่แบบเป็นตัว flank อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดมันมีตัว flank เยอะเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้ทีมมันเสียสมดุลเนาะแบบเราอาจจะต้องแบบมีDPS ที่เป็นแบบตัว damage จ๋าเลยอาจจะเป็นแบบ Hela Punisher หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าถามว่าควรเปลี่ยนตัวไหมเนี่ยผมก็มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะ แบบมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนถ้าสมมุติว่าไอ้ team up ของกัปตันกับทอที่ผมบอกก่อนหน้าเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆอ่ะทอก็อาจจะต้องเปลี่ยนหรือผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนให้เหลือ tank dive ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกแทงอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปเล่นแบบ แมกนิโตหรือว่าด็อกเตอร์สเตรนนะครับแบบเป็นโล่ให้ทีมอะไรอย่างนี้แทนเนาะประมาณนี้ฮะ
ก็คือเหมือนคุณซานจะบอกว่าถ้า dive ไม่สำเร็จถ้าสมมุติเราเล่น Team-Up เป็นทีม dive แล้ว dive ไม่สำเร็จเราก็ควรจะเปลี่ยนสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยให้เหลือ dive ไว้หนึ่งเหลือโล่เปลี่ยนเป็นโล่สักตัวหนึ่งหรือบางทีก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโล่2ตัวเลยก็ไม่แย่ถ้าเกิดสมมติทีมมันเสียเปรียบหรือแบบเรา dive ไม่เข้าจริงๆเนาะ
ใช่ครับแบบลองเปลี่ยน strategy ดูว่าอันนี้มัน work ไหมถ้าไม่ work เนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะรู้สึกว่ารูปทรงเกมเนี่ยมันจะดีขึ้นอะไร
เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้มันไม่มีล็อก role เนาะมันก็คือทำให้แบบว่าสมมุติในบางตาบางทีผมเล่นแทงก์กับคุณซานเงี้ยผมบอกว่าคุณซานถ้าตานี้แบบ damage อีกฝั่งแม่งเยอะเกินไปผมไปเล่น3 sup นะอย่างเงี้ยผมก็พูดกับคุณซานในไลฟ์ไปเลยหรือแบบบางทีแบบว่าผมเล่น DPS อยู่เงี้ยผมก็บอกว่า เออแบบต้องส่งอย่างเมื่อวานที่เราเล่นเนาะก็ส่งคุณเติร์ด DPS คนเดียวเลยเป็น3 sup เงี้ยไม่ต้องมี2 DPS
อืมครับ
แล้วก็ไม่ต้องเอา TEAM-UP บางทีก็แบบบางทีเปลี่ยนไปเป็น TEAM-UP เลยเนาะก็ยังมีบางตาที่แบบไอ้ตาที่ sup เราเป็น Mantis อะคุณตาแล้วที่ตอนแรกผมเล่น Wolverine อะแล้วที่คุณเตอร์เขาเล่น Star-Lord ผมบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมตายชีวิตนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเล่นอดัมให้เอา TEAM-UP ไปเลยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอ Star-Lord เป็น TEAM-UP ปุ๊บก็คือเหมือนแบบว่า Star-Lord ได้เล่นได้อิสระขึ้นเหมือนมีอีกชีวิตหนึ่งมาสำรองไว้อะไรประมาณนี้นะครับโอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมเป็นคลิปสั้นๆผมมาพูดคุยกันเนาะสำหรับในหัวข้อว่าจำเป็นต้องเล่นตาม TEAM-UP ไหมนะครับผมสำหรับผมกับคุณซานความเห็นก็ตรงกันเลยครับผมว่าไม่จำเป็นเสมอไปครับผมแต่ถามว่าควรมีไหมก็ควรมีครับผมแต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูหน้างานเนาะว่าหน้างานนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงมันเหมาะไหมหรือแบบว่าเราเล่นเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าหรือมันฝืนกันไปหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็ต้องไปว่ากันที่หน้างานอีกทีนึงนะครับโอเคสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับในคลิปนี้ผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ช่องของผมสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเนี่ย ผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามและคอย support มาโดยตลอดนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ